นะคะเพราะนั้นดิฉันถามว่าถ้าเกิดว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ไม่ต้องมาพูดละค่ะอีพวกที่กระแดบอกว่าอุ๊งอิ๊งมีความรู้ความสามารถอะไรหัวแมง มึงอะผมยังไม่กล้างอกเลยกระบาลมึงน่ะ นะมึงมาพูดได้ยังไงว่าอุ๊งอิ๊งเอาความรู้ความสามารถอะไรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์แบงค์ชาติการจะวิพากษ์วิจารณ์ใครที่แดกเงินเดือนภาษีประชาชนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีดีกรีค่ะหรือไม่จำเป็นที่จะต้องนะคะมีปริญญาบอกว่า คนคนนี้นะคะได้รับปริญญาการด่าชาวบ้านหรือวิพากษ์วิจารณ์ชาวบ้านไม่ต้องและอุ๊งอิ๊งไม่ได้พูดในเรื่องของหลักการหรือในเรื่องของรายละเอียดอะไรเลยเขาเพียงแต่แบบบอกว่าแบงค์ชาติเนี่ยนะคะเหมือนกับไม่ได้ให้ความร่วมมือรัฐบาลซึ่งพูดได้ กูก็พูดได้ค่ะ มันมีความจำเป็นอะไรล่ะฮะที่จะต้องมีความรู้ความสามารถไปวิพากษ์วิจารณ์น่ะ นะคะ ไอ้ยุนมันบอกว่าไงรู้ไหมฮะมันบอกว่าความรู้ของอุ๊งอิ๊งอ่ะแม้กระทั่งพนักงานธรรมดาของแบงค์เนี่ยถ้าเอามาคุยกันเขายังมีความรู้ทางด้านนี้มากกว่าเอาก็ถูกต้องถ้าทำงานแบงค์แล้วไม่มีความรู้ขนาดนี้เนี่ยนะฮะมึงมานั่งแดกกันเดือนทำไม ถ้ามึงเป็นแบงค์เอกชนไม่ว่าแต่ถ้าเป็นแบงค์ของรัฐเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าวันนี้เรื่องของโครงการจำนำข้าวก็เหมือนกันที่มาเป็นดราม่ากันอยู่ในเวลานี้ถามหาอีธนาคารออมสินคนนั้นเนี่ยอีพนักงานธนาคารออมสินเนี่ยที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยยังอยู่ไหมอีห่าเนี่ย ต้องด่าพวกนี้ค่ะแบงก์ก็ไม่ใช่แบงก์ของพ่อของแม่มึง บอกว่าจำนำข้าวไม่ควรจะเอาเงินเด็กมาพูดต้องพูดอย่างนี้เลยฮะบอกว่าอ่ะ จำนำข้าวไม่ควรจะเอาเงินของเด็กออมสินแล้วมึงเป็นเจ้าของออมสินเหรอคะ เนี่ยเห็นไหมฮะดิฉันถึงได้บอกว่าก็พวกนี้ไม่ใช่เหรอทำประเทศชาติเสียหายแล้วคนพวกนี้ก็ยังคงลอยหน้าลอยตาวันนี้เรื่องของจำนำข้าวถามว่าการที่ภูมิธรรมเอาข้าวมากินให้มึงเห็นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามาแดกข้าวกันเถอะ แต่เขาต้องการให้รู้ว่า แล้วเมื่อปี56 57อ่ะ ที่มีการบอกว่าข้าวเนี่ยนะคะมันเน่าเนี่ย แล้วเอาไปขายเป็นข้าวอาหารสัตว์เนี่ยราคา 5-6 บาทเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยนะคะข้าวในโครงการปี 56 57เนี่ย นะคะมันจะเน่าได้ยังไงในเมื่อข้าว10 ปีเนี่ยยังไม่เน่าเลยเขาต้องการให้มึงดูตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกมึงจะต้องไปซื้อข้าวนี้มาแดกกันซึ่งดิฉันบอกว่าความจริงมึงจะเดือดร้อนอะไรมึงมาแดกหญ้าอยู่แล้วมึงไม่ได้แดกข้าวกัน นะคะ ข้าวตัวเนี้ยเขาต้องการเอามาให้ดูว่ามันไม่เน่า ทีนี้ดราม่าต่อๆมาเนี่ยนะของบรรดาสื่อซึ่งคนพวกนี้ก็คืออยู่ในส่วนหนึ่งที่นะคะทำข่าวเรื่องตอนที่ข้าวเน่าแล้วยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะผิดเรื่องจำนำข้าว แม้กระทั่งไอ้หมอตอนควายวันนี้นะคะ สื่อเรียกมันว่ายังไงรู้ไหมคะ สื่อเรียกหมอตอนควายนะฮะที่แทนที่มึงจะไปรักษาคนไข้หรือไปเที่ยวทำคลอดออกลูกให้ใครมาดูโลกสักคนหนึ่งมึงเสือกมายุ่งเรื่องจำนำข้าวมึงเสือกมายุ่งเรื่องข้าวเสือกมารู้ดีว่าข้าวเนี่ยเน่า ข้าวเน่าจุดสองจุดกระสอบสองกระสอบนะคะตีไปเลยว่าข้าวเน่าทั้งโกดังถามว่าแล้วเจ้าของโรงงานเจ้าของโรงสีหรือเจ้าของโกดังเนี่ยน้ำตาเขาเช็ดหัวเข่าไหมเพราะนั่นคือความเสียหายที่เขาจะต้องมีความผิด มึงแม่งดีอะไรนักหนา มึงมาพูดวันนี้ที่บอกว่า กรณีอย่างนี้เนี่ยโยงไปได้ไหมว่าจะพายิ่งลักษณ์กลับบ้านจะพายิ่งลักษณ์กลับบ้านไม่ต้องมาแดกข้าวโชว์ค่ะ เพราะยิ่งลักษณ์ถ้าจะกลับก็จะกลับมาตามช่องทางทางกฎหมายตามกฎกติกาของกฎหมายตามนั้นเลย นะคะ ดิฉันถึงบอกไงคะว่า ไอ้คนพวกเนี้ย นะคะทำไมถึงออกมาดิ้นตอนนี้มึงก็เคยดิ้นจนกระทั่งในที่สุดเนี่ย นะคะมึงทำลายข้าวซึ่งเราเป็นแชมป์ส่งออกมาตลอดอ่ะ ก็ไอ้เพราะข้าวเน่าของมาจากปากพวกมึงนี่แหละ ที่ทำให้ในที่สุดเนี่ยนะคะ เราถูกรัฐประหารแล้วรัฐบาลก็ไม่สามารถที่ทำอะไรเลยแล้วก็ไอ้สมชัยนะคะไอ้อดีตกกต.ถามว่าวันนี้ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ ในระหว่าง 8-9 ปีของรัฐบาลที่ยึดอำนาจเขามาเอา4 ปียึดอำนาจมาปี 62มึงชนะการเลือกตั้งก็จริงแต่มันก็เป็นไปตามกฎกติกาที่พวกมึงช่วยกันเขียนขึ้นมาเนี่ยมึงทำไมไม่พูดเรื่องนี้กันบ้าง ทำไมไม่เอาข้าวออกขาย แล้วทำไมถึงทำให้มันเป็นข้าวเน่า แล้วทำไมไม่พูดถึงว่าทำไมมันเน่าล่ะ ทำไมถึงมาพูดว่าจะแดกได้ยังไงก็เขาไม่ได้บังคับให้มึงแดกค่ะ และในที่สุดข้าวตรงนี้นะคะถ้าสมมุติว่าพ่อค้าเขาจะมาซื้อเนี่ย พ่อค้ามันเคี้ยวจะตายค่ะ พ่อค้าที่ไหนมันจะหูหนวกตาบอดมาซื้อข้าวทั้งที่เอาไปทำหาอะไรไม่ได้นะกูถามมึงหน่อย ใครเขาจะเหมือนมึงคะวันๆเนี่ยนะคะ มึงวุ่นวายอยู่ตรงนี้มึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันเลย ข้าวอยู่ในโกดังเนี่ยนะคะเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นโอ้โห ตั้งกี่ น่าจะเป็นแสนตันมั้งคะ มึงจะเก็บไว้ทำหาอะไร ในที่สุดเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าเขาแค่ให้รู้ว่าข้าวเนี่ยนะคะมันไม่เน่า มึงก็ตกหลุมบุ่มบามมันไปใหญ่เลยแล้วแต่ละตัวดิฉันบอกว่าก็เคยมี พูดง่ายๆว่าเคยออก action มาในสมัยที่มีการล้มโครงการจำนำข้าวกันอยู่แล้ว การที่พวกมึงออกมาเนี่ยเพื่อที่จะนะคะปกปิดหรือเพื่อที่จะกลบเกลื่อน ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย มึงพยายามจะทำให้ข้าวเนี่ยมันเน่า และ10 ปีผ่านมาภูมิธรรมมากินให้ดูเอาสื่อไปเอาอะไรไปเนี่ยนะคะไปด่าเขาบอกว่าทำให้เสียงบประมาณ อ้าวแล้วตอนที่มึงทำให้ข้าวเน่าเนี่ยมึงควักกระเป๋าเองเหรอฮะ กูงงกับมึงมากอะ การที่เขาทำแบบนี้คือภูมิธรรมเป็นเจ้าของโรงสีเหรอภูมิธรรมเป็นเจ้าของข้าวในโกดังเหรอ เพื่อไทยเนี่ยนะมีข้าวอยู่ในโกดังเต็มเลยเหรอคะถึงต้องมาทำแบบนี้เพื่อที่จะขายอ่ะ ก็รัฐบาลเขาพยายามจะเอาข้าวออกขายซึ่งจะได้เงินไม่ต่ำกว่า200-300 ล้านมันผิดอะไร เขาไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องกิน และอยากจะบอกเพื่อไทยนะคะเพื่อไทยนี่ก็จังเลย มึงจะทำอะไรนักหนาคะตอนเนี้ยนะคือเข้ามาเนี่ยยังไม่ถึง10 เดือนเลย ถูกทวงสารพัดและทำไปกี่อย่าง นะช้าๆก็ได้กับเพื่อไทยกูอวยไม่ทันค่ะนะ จริงๆเลย อ่ะทักทายกันค่ะคุณปราณี นะคะ รอซื้ออยู่ครับดิฉันเชื่อว่าเขาไม่เอามาบรรจุถุงขายให้เราหรอกค่ะ เพราะว่าคนที่ซื้อเนี่ยนะคะดิฉันก็บอกว่าอย่าไปคิดนะว่าพ่อค้าเนี่ยเขาจะควายเขาจะซื้อของเขาต้องดูค่ะไม่มีควายที่ไหนหรอกค่ะไปซื้อของเน่าๆแล้วเอามาทำยังไงจะขายได้ นะคะเขาไม่โง่หรอก นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะทักทายกันมาได้เลยค่ะคุณสมจงนะคะคุณวารุณีคุณอนุรักษ์ นะคุณปราณีนะหลายๆคนนะคะเราเป็นคนไทยที่ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้บอกหรอกค่ะว่าที่เขาทำเนี่ยถูกหรือผิดแต่ถามว่าในฐานะของ การเป็นคนไทยของมึงเนี่ยนะฮะมึงจะต้องขวางทุกเรื่องเลยเหรอมึงไม่อยากให้ประเทศมันเดินหน้าเหรอมึงไม่สงสารชาวนาเหรอฮะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะระบายข้าวนี้ได้สำเร็จนะคะมันก็มาตั้งต้นอะไรกันใหม่ได้เยอะแยะมากมาย ทุกโครงการของรัฐบาลนะคะดิฉันบอกว่าตั้งแต่ที่มีรัฐบาลมาเนี่ยยังไม่มีรัฐบาลไหนเลยค่ะที่ผิดทางละเมิดทั้งที่ความทำความเสียหายวรส 800,000 ล้านหรือแม้การทำโครงการอะไรหลายๆอย่างของทุกๆรัฐบาลเนี่ยมันไม่เคยมีนายกคนไหนนะคะที่ถูก มีความผิด แล้วก็ถูกตัดสินแบบนี้ ทำไมไม่คิดบ้างคะว่าขบวนการในการที่ จะมาปราบจำนำข้าวอย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นกระบวนการปกติเหรอมันเป็นกระบวนการที่แบบว่าคืนถ้ามันเป็นการคดโกงหรืออะไรนะภายใน4 ปีของรัฐบาลชุดนี้มึงสามารถตรวจสอบเรื่องอื่นๆได้มึงไม่จำเป็นต้องเอาคนลงถนนเพื่อสนับสนุนกับคำพูดของมึงจนในที่สุดเกิดการรัฐประหารอันนี้ไม่ชอบมาพากลอยู่แล้วค่ะอย่ามาบอกว่าเรื่องการเอาข้าวมากินเนี่ยไม่ชอบมาพากลพวกมึงก็ไม่เคยชอบมาพากลค่ะ นะพวกมึงก็ทำทุกอย่างนะเพื่อที่จะกำจัดหรือทำร้ายหรือทำลาย การกำจัดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มันคือการทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างหนึ่งเหมือนกันมึงจงสำเนียกเอาไว้ด้วย นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะวันนี้ดิฉันก็คงจะ พูดแค่นี้นะคะเพราะว่า หนึ่งก็คือนะคะ ตอนเนี้ย อยากให้ทุกคนจับตาดู มันกำลังมีความพยายามโยงนะคะไปที่เรื่องการที่ยิ่งลักษณ์จะได้กลับบ้าน ถามว่านะคะ การที่มันโยงตรงนี้เพราะอะไรมันโยงไปถึงขนาดที่ว่าจำได้ไหมทักษิณช่วงสงกรานต์บอกว่าเดี๋ยวยิ่งลักษณ์จะต้องกลับมาภายในเดือนนั้นเดือนนี้ยังไม่ทันไรก็มีการกินข้าวโชว์ยังไม่ทันไรก็มีการนู่นนี่นั่นบอกว่าภูมิธรรมการที่เอาชาข้าวออกมาอย่างนี้ก็คือใช้งบประมาณรัฐบาล เอาอีห่าแล้วตอนที่มึงทำข้าวเน่ามึงไม่ได้ใช้งบเหรอคะ แล้วมึงได้อะไร นะคะ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะคะดิฉันก็คงจะพูดแค่นี้แหละค่ะให้ทุกคนกลับไปคิดนะคะว่า ถ้ากลัวข้าว นะคะที่เขากำลังจะประกาศขายหรือข้าวที่เขาบอกว่าไม่เน่าเนี่ยจากโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย ถ้ากลัวนะคะถึงขนาดที่แบบคนหัวลุกเลยมันก็อย่าเพิ่งแดกข้าวค่ะ นะตอนนี้แดกหญ้าไปพลางๆก่อนค่ะสำหรับดิฉันไม่กลัวค่ะเพราะอะไรเราซื้อของเราก็ต้องดูค่ะ ถ้ามันไม่ชอบมาพากลเห็นว่ามันน่าสงสัยมันก็อย่าซื้อแดกสิคะเขาบังคับมึงเหรอคะเขาออกกฎหมายมาเหรอว่าประชาชนคนไทยทุกคนต้องซื้อข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวแดกค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ นะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ